ซีชวงฉ่ายผัดเห็ด จะกินกับข้าวสวยหรือข้าวต้มก็อร่อยนะคะ
กดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดชมคลิปเมนูใหม่นะคะ
ซีชวงฉ่ายผัดเห็ดหอม ส่วนผสมและเครื่องปรุง ซีชวงฉ่ายหนึ่งหัว ล้างให้สะอาด แล้วก็หั่นเป็นชิ้นนะคะ แล้วก็เห็ดหอมปรุงรส น้ำมันพืช แล้วก็พริกชี้ฟ้า เริ่มลงมือผัดซีชวงฉ่ายกับเห็ดหอมเลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันค่ะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ พอน้ำมันร้อนนะคะ เราก็ผัดซีชวงฉ่ายก่อนเลยค่ะ ซีชวงฉ่ายนะคะ เป็นผักดองของจีนนะคะ เราสามารถซื้อได้ตามร้านขายของชำที่เยาวราชนะคะ แล้วก็จะมีรสชาติอยู่แล้วนะคะ จะมีเผ็ดเค็ม เวลาผัดเนี่ยเราก็ไม่ต้องปรุงรสเพิ่มเลยค่ะ ผัดในน้ำมันนะคะ พอผัดเข้ากันแบบนี้นะคะ ก็ใส่เห็ดหอมปรุงรสค่ะ ใส่ลงไป ถ้าแห้งไปเราก็เติมน้ำนะคะ สักนิดนึง ผัดแค่ซีชวงฉ่ายกับเห็ดปรุงรสนี่ก็สามารถจัดเสิร์ฟได้เลยนะคะ ไม่ต้องปรุงรสเพิ่มแล้วนะคะ เพราะว่าเห็ดของเราก็มีรสชาติอยู่แล้ว ส่วนตัวซีชวงฉ่ายก็มีรสเค็มแล้วก็เผ็ดอยู่แล้วในตัวนะคะ ถ้าใครชอบเผ็ดนิดนึง เราก็ใส่พริกนะคะ อาจจะเป็นพริกชี้ฟ้าแดงซอยนะคะ เพิ่มสีสันให้กับอาหารของเราค่ะ ผัดซีชวงฉ่ายกับเห็ดปรุงรสนะคะ เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ